เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Kaiju Universe ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวหลายตัวนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าคือด้วยความที่หายไปนานนะ ล่าสุดที่ทำก็ จะเป็น Roblox เอ้ยไม่ใช่ Roblox เออเป็น Roblox Uno ถ้าเป็นคลิปเกมนะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปเราถ้าเป็นคลิปแบบ Analog Horror ก็ แน่นอนครับ Ambush วิธีการเอาตัวรอดจาก Ambush นั่นเอง นะวันนี้เราก็มาเล่น map Kaiju Universe นะครับอัปเดตมินิล่านะครับ ซึ่งมินิล่าผมก็เอามาเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูด้วย แต่คือถามว่าวิธีเอามินิล่าคือยังไงใช่ไหมคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่คือแบบว่า เราไปหาตาม YouTube ดูครับคือพอดีว่าที่ผมเข้ามาในเกมเนี่ย คือเอาเป็นว่าจำที่เราจำเป็นจะต้องใช้ครับ เราจะต้องใช้ไอ้นี่ด้วยครับ ต้องใช้เอ ถ้าจะได้โชวะมินิล่าต้องใช้โชวะกอสล่าก่อนด้วย ซึ่งมันก็บอกว่าโชวะกอสล่าอะไรก็ไม่รู้สองอัน พอเข้ากดมาในเกมมันก็ได้สองอันแล้วเหลือแค่ไปหาไข่มินิล่าที่เป็นหัวเอาเป็นว่าหาหัวมินิล่าครับ เออเนาะก็เฮ้ยคนนี้มีมินิล่าเติมด้วยเนี่ย โอเคครับก็วันนี้เราจะมารีวิวหลายตัวกันเลยเนาะ โอเค ก็วันนี้เราจะมารีวิวโชวะมินิล่า โชวะคุมงก้า มีโชวะกอสล่านะครับ โชวะกอสล่าอยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าพวกโชวะหมดนะพวกที่เป็นโชวะครับ ยังมีโชวะมินิล่า โชวะคุมงก้า โชวะไกแกน โชวะคิงกิโดล่า โชวะเมกากอสล่า2โชวะโกจิระครับ เฮ้ยเดี๋ยว โชวะกอส เดี๋ยวนะเราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรือ หรือยังไม่ซื้ออ่ะ เอาซื้อก็ได้ นี่นะครับทุกคนผมยอมเสียนี่ไปเลยนะครับ โอเคครับเรามารีวิวโชวะมินิล่ากันก่อนเลย ไปเลย โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นมินิล่าของเรานั่นเองครับโอ้โห ping โอ้โห ping 1,500โอ้โห ping ขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไม่ใช่ ping แบบ ping สีดำหนอนๆไม่ใช่นะครับ นี่เป็น โมเดลของโชวะมินิล่านั่นเองครับ ก็ที่จริงมันมีมินิล่าอีกตัวนึงเป็นมินิล่าเติมที่โมเดลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โหดมากครับ นี่ก็เป็นมินิล่า โชวะมินิล่าที่ฟรีนั่นเองครับ เรามาดูท่าแรกเลยครับ โอ้ท่าแรกว่าอะไรสวิชสวอช สวิชสวอช ชื่อท่านี่มันอะไรกัน นี่มันจะเป็นการตบตีนะครับ ส่วนท่าที่สองชื่อนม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  <laughs> มันคืออะไรอ่ะ นี่ครับ นี่โอเป็นการแบบกระโดดแล้วก็กระโดดแล้วก็แบบตีครับ ท่าที่สามคือ Cannon Balls นี่ Cannon Ball ก็มันจะเป็นยังไง มันคือการกระโดดแล้วก็แบบกระโดดแล้วก็นั่งขัดสมาธิแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับ ส่วนท่าที่สี่นะครับท่าที่สี่ชื่อ อ้าว เฮ้ยหวัดดี ถ้าเป็นตามแบบว่า <laughs> นี่ไงมันบอกว่ามันดีตรงนี้มันบินได้แหละ นะครับท่าที่สี่ชื่อว่า Tawash Torch นี่นะครับ นะครับท่าที่สี่ชื่อว่า Torch Torch อย่างเงี้ย มันเป็นการปล่อยแบบควันไฟเป็นควัน atomic breath นะครับ เป็นวงๆนะ โอเค ปล่อยได้เลย โอ้โห นี่ไง เมื่อกี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอเอาใหม่ โอเคนะตอนนี้ก็ reload สำเร็จนะครับ ก็มาดูกันใหม่นะครับ เฮ้ย นี่ไงวงวงไปแล้ว เฮ้ย ไปดูแล้ว โอ้โห ระเบิด นะครับ ก็บอกเลยว่า frame rate นี่ lag มากเลย โอเคครับ ส่วนท่าต่อมาเป็นท่าวีชื่อว่า Tantrum Tantrum แล้วก็ ขี่หน้าแซดนะ เป็นไง น่ารักอ่ะ น่ารักเหมือนมันเจ็บไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้ เหมือนว่ามีรอนโอ้โห มี status นี่ขึ้นด้วย ถ้าเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีนะครับ อันนี้เป็นท่าทวสทวิชวอช แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะ damage แรงขึ้นนะ ส่วนนี้นำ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 เปลี่ยนด้วยท่าสาม Cannonball เออก็เหมือนเดิมแหละแต่ว่าเหมือน damage แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ damage แต่นี่หมดพอดีเลย ต้องรอใหม่ละ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวจะมาดูท่าต่อไปก็คือท่าทวอชก็คือเป็นท่าปล่อยลมควันแบบว่า วงแหวนนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเอาท่า Tantrum มานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเราลองไอ้นี่ดูจากไอ้ วงมันจะเป็นไง เฮ้ย Atomic Breath นะครับ โอ้โหโคตรเท่เลย นะครับแต่ว่าเสียดายที่มันไม่มีครีบเรืองแสงนะ ถ้ามีครีบเรืองแสงมันจะเท่มากนะ เอาเรามาลองดูท่าร้องกันนะครับ ท่าร้องเป็น ท่า R ครับคือสกรีอะไรเนี่ย เออเสียงน่ารักดี แต่เขาบอกเห็นเพื่อนบอกว่าที่เป็นฝรั่งเขาบอกว่า ชื่อมีโอ เออชื่อมีโอ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเอาท่า Tantrum เนี่ย มากับเสียงร้องเนี่ย เสียงร้องจากปกติจะเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ ชื่อท่าสกรี เสียงร้อง R ครับ เสียงมันก็เหมือนเด็กเลยนะ เออมันก็ก็อดซิลล่าเด็กไม่ใช่เลย แล้วส่วนท่าต่อมาเป็นท่าร้องทีครับก็คือ ชื่ออะไรเดี๋ยว ชื่อท่าแปลกๆหมดเลย เอ้ยมันก็พอมีความเป็นก็อดซิลล่าอยู่นะมันแบบเอ๊ะอย่างนี้นิดนึง แล้วเราจะลองแทนทรุมครับแทนทรุม แทนทรุมกันนะครับ <laughs> มาดูสกรีนะครับ เอ้ยเปลี่ยนอันนี้โร เอ้ยท่าดุดันขึ้นนะมันแบบเหมือนแบบว่ามันโกรธแต่มันก็น่ารักอยู่ดีนะ แล้วก็มีออร่าด้วย Hollow Earth Hollow Earth Hollow Earth วีล่าตัวนี้สูงแค่13 เมตรเองนะครับคือถือว่าเล็กนะ แต่มันก็ ดีครับ โอเคครับเรามาดูตัวต่อไปกันเลย โอเคนะครับตัวต่อมานะก็คือโชวะคุมงก้านั่นเองครับก็คือเป็นแมงมุมเนาะก็ปรากฏในนี่เหมือนกันนะSon of Godzilla เหมือนกับมินิล่าแล้วก็ Godzilla อีกตัวนึงครับ นี่ถือว่าเท่นะ เออ ก็ถือว่าตัวใหญ่มากก็คือถือว่าตัวใหญ่นะ ถ้าเป็นลายในยุคโชวะมันก็ไม่ใช่ลายอย่างนี้นะถ้าเป็นลายอย่างนี้มันจะเป็นใน Final War มันจะเป็นใยสีเหลืองๆนะแต่มันจะเป็นใยแบบสีขาวปกติเหมือนกับ แมงมุมปกติอะนะ เอ้ยครับเรามาดูท่า โจมตีแรกนะครับ อาราชินิเดียนเหรอ อาราชินิเดียน Assault นะครับ ก็เหมือนกับบอกว่าจะเป็นการบอกว่าเอาเขี้ยว มันไม่ใช่เขี้ยวเหมือนแขนนะครับ ส่วนอันนี้คือขานะแต่นี้คือแขนนะ ครับเอาแขนมาตีเยอะๆแขนมาแทงนะครับ ท่าสองคือ Villain Strike นะครับ แต่เป็นไงโอ้เป็นการกระโดดแล้วก็เอาขาหน้าสองขานะครับเอามาจิ้มเพราะว่ามันมีแบบเป็นแหลมๆตรงนี้ครับ ท่าสามคือ Enduring or Rush ครับ คิดจะเป็นไง โอ้เป็นการพุ่งตัวแล้วก็กระโดดมันจะสูงมากแล้วก็มาตกแล้วก็เอาเท้าทั้งหมดเอาขาทั้งหมดมาจิ้มพื้นนะครับ ส่วนท่าสี่ครับ Deterioration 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 อะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ก็คือเป็น Deterioration นะครับ ก็คือเหมือนจะเป็นท่าพ่นใยนะครับ นี่ไง เอ้ยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นเลเวล50มันจะปลดล็อกเป็นท่าเต้นของมันนะแต่คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกถึงไงถ้างั้นเดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับไม่รู้ว่าหาได้หรือเปล่านะ เลยภาพมา โอเคครับภาพก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็มันก็ทางนี้เลยนะ โอเคนะ ก็ส่วนท่าร้องนะก็คือท่า Arachnidian Intimidation นะครับก็ โอ้โห ยับ <laughs> ก็ปกตินะ อันต่อมาเป็น Arachnidian Display นะครับ โอ้ เสียงร้องปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย โอเคครับตัวต่อมาก็จะเป็นโชวะไกแกนนั่นเองครับ ที่จริงมันยังไม่มีโชวะ ยังไม่มีไอ้มิเลเนียมไกแกนนะแต่มันมีคำว่าโชวะไกแกนนะ ก็ท่าแรกมี5ท่านะ มีโอ้โหหลายท่านะแต่มันมี5ท่า นะครับ ก็ท่าแรกครับคือ Persecute เป็นการเอา แขนมานี่มาตีอย่างนี้ ส่วนท่าสองก็คือเรนนะครับเรน ก็เป็นการ เอาตะขอตรงมือมันนะ มาฟาดศัตรู3ครั้ง ส่วนท่าที่3ก็คือ Eviscerate นะครับ ก็จะเป็นการแบบว่า โอ้ เหมือนจะเป็นใบเลื่อยตรงหน้าท้องมันนะ แล้วมันก็จะแบบหมุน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  ส่วนท่าสี่คือ Pulveris นะครับ เป็นการเอาตะขอทั้งสองมือนะสองข้างนะเอามาทุ่มลงพื้นแล้วก็จะมีไฟขึ้นนะครับ ส่วนท่าต่อมาเป็น Atomize ครับ หรือ Atomize ก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะเป็นเลเซอร์นะครับ แล้วก็บินได้ด้วยนะตัวนี้ เนี่ยบินได้ แล้วส่วนท่าหนึ่งก็เป็นโนวาวาร์ปไงกันนะ โอ้วาร์ปได้แบบ อันว่าตัวนี้อาจจะเหมาะไกแกนอาจจะเหมาะกับการที่เอาไปปั่นศัตรูครับ <laughs> นะครับ แล้วลองแล้วมันก็สามารถบินได้ด้วยครับ แต่เขาบอกว่าถ้าการโจมตีตอนบินเนี่ยมันจะมีแบบท่าที่ใช้ไม่ได้อย่างเช่นท่านี้ครับ ก็มีแค่ท่าเดียวที่ใช้ไม่ได้ตอนนี้ ที่เหลือใช้ได้นะและถ้าตอนบินเนี่ยกับการถ้าตอนบินเนี่ยครับสามารถโจมตีใช่ไหมครับที่แบบโจมตีพวกนี้นะมันจะต่างกันนะครับยกเว้นอันนี้เพราะอันนี้มันจะยิงจากบนฟ้าแต่อันนี้น่าจะถ้าการโจมตีน่าจะต่าง โอเคครับ ส่วนการร้องนั่นก็คือ Mechanical Transformation เรามาดูว่าซิมันจะร้องไง เสียงดังมากเลย ส่วนอันต่อมาเป็น T ครับก็คือ Cyborg Rage นี่ไง แล้วเรามาดูท่าโจมตีตอนบินนะครับ นี่บินได้ ท่าแรกเป็น Persecute นะครับ โอ้ มันลอยอยู่อย่างนี้แล้วมันก็เอามือมาตีครับ ส่วนท่าต่อไปครับเลนนะครับเลน นี่ก็เหมือนกันนะ มันไม่ได้เหมือนยืนนะ มันลอยอยู่นะครับ ส่วนท่าสามคือ Eviscerate Eviscerate ครับ เฮ้ย เหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับ ต้องทำการบินขึ้นไปข้างบนครับ อ้าว อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นไปบนแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จากที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นใบเลื่อยตรงหน้าท้องนะครับ ที่บินแล้วก็หมุนแล้วก็แบบไปชนศัตรูนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วคือมันหมุนตัวสวิงสวิงสวิงไปเลยครับ ส่วนท่าต่อมาก็คือ Atomize หรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นการยิงลำแสงจากดวงตานั่นเอง อู้อันนี้เล็งไม่ได้ ตรงนี้ครับก็น่าจะทั้งหมดประมาณนี้ครับ เอ้ยลืมดูว่าวาร์ปตอนบิน วาร์ปได้คืออย่างไทย ไปตัวต่อไป โอเคครับตัวต่อมาก็จะเป็นโชวะโกจิระนั่นเองครับหรือโชวะก็อดซิลล่านั่นเองครับ หน้าตาจะเหมือนกับตั้งแต่ภาคปี 1973 ถึงปี 1975 นะครับ โอ้แต่บอกเลยว่า3 ปีนี่คือแบบปี 1973 ถึง 1975 นี่คือหน้าตาน่ารักมาก ดูดิ เอ้ยดูดิ ครับก็ถือว่าน่ารักใช้ได้นะ โอเคครับเรามาดูท่าแรกครับก็คือท่าต่อยครับชื่อ punch นี้มันต่อยจริงๆด้วย ท่าสองเป็น drop kick อันนี้ก็เป็นภาพจากปี 1973 นะครับก็ มันเป็นหนังแบบก็อดซิลล่าที่แย่สุดอันดับ2ของโลกครับหนังก็อดซิลล่าที่แย่สุดอันดับ2ของโลกนะ โอ้ยบอกเลย มาดูนะว่ามันจะเป็นยังไง คืออยากจะบอกว่าแบบ ปี 1900 แบบตั้งแต่แบบ 66 แล้วปี 1966 จนถึง 73 คือเป็นหนังโทนเด็กแบบเด็กจ๋ามากๆแบบเด็กแบบเด็กมากอ่ะ คือแบบ จะแบบยังไงอะไรไม่สนนะแบบก็ลากกันเป็นตัวดีซะงั้นนะครับ ส่วนท่าสามารถก็คือ Atomic Breath นั่นเองครับ Atomic Breath ก็เป็นอย่างนี้นะอันต่อมาเป็น ดอเซลเพรชชาร์นะครับ โอ้ ต้องปรับ frame rate ให้สูงนิดนึงครับ ก็เหมือนว่าเป็นการดันตัวเองครับเอามีคนบอกทีมเมอร์ครับไม่เป็นไรครับช่างมันปิดไปเลยครับ รอใหม่ครับ เอาใหม่นะครับ เราจะเห็นเป็นควันครับ ส่วนมันจะมีการบินนะถามว่าก็อดซิลล่าตัวนี้บินยังไงแล้วก็คำตอบก็อย่างนี้ครับ ใช่ครับ <laughs> มันเป็นการพ่น atomic breath แล้วทำให้ตัวเองลอยครับ มันลอยมันแบบ อะไรเนี่ย ส่วนการร้องนั่นก็คือ menacing roar นะครับ เสียงน่ารักดีครับนี่เป็นเสียงปกติก็ซ่าเลยนะ ส่วนถ้าต่อมาเป็น ช้อนจะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับช้อน ช้อน ไปครับ เอา ไม่มีเสียงแล้วเฮ้ย เอาใหม่นะ มันไม่มีเสียง ไปนะครับ เอา ต้องมีเสียงแล้ว นะมันจะมีการบินเนี่ยเหมือนว่าท่าทั้งหมดนี่จะใช้ไม่ได้นะแม้แต่ Atomic Breath นะครับแต่ว่าพันนี่ใช้ได้ครับ มันก็เหมือนท่าปกตินี่หว่า โอเคงั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นะครับตัวต่อมานะก็จะเป็น โชวะคิงกิโดล่านั่นเองครับ ก็เป็นมังกรสามหัวนะครับตัวร้ายหลักเนี่ยกระสอบทรายเดินได้ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะว่าทำไมมันถูกเรียกว่ากระสอบทราย ขออนุญาตท่าแรกคือ Hydra Mount ไม่รู้อ่านถูกก็เป็น มันเป็นการเอาสามหัวนะมา กัดนั่นเองพุ่งมากัดนะครับท่าสองครับก็คือ Rumping Shake นะครับ ส่วนท่าที่สามนะก็คือ Thundering Typhon โอ้ เป็นการแบบว่า แบบ กระพือปีกแล้วแบบมันจะทำให้เกิดลมครับท่าสี่คือเอา Discord นะครับเดี๋ยว จริงๆไม่มีแบบ ไม่มีกลุ่ม Discord นะอย่าเพิ่งมาถามกันตอนนี้ครับไม่เอานะครับ <laughs> ยังไม่มีกลุ่ม Discord นะครับ ท่าที่สี่คือ Gravity Beam ครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน มีการบินด้วยนะเพราะมีปีก ยังไงอ้าว ติดอะไร ใหม่ครับ บินแล้ว เดินชนชนโอ้โอ้ โคตรเจ๋ง แล้วท่าต่อมาก็คือเป็นท่าร้องอานะก็คือ Sinister Growl ประมาณนี้นะส่วนท่าร้องทีท่าร้องที่สองนะก็คือ Thundering Cackle ครับ ประมาณนี้นะส่วนเราไปดูตัวต่อไปกันเลย โอ้โอ้กดไม่ปิดแล้ว โอเคนะครับตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือโชวะเมกะก็อดซิลล่านั่นเองครับ ที่จริงตัวนี้จะมี6ท่าถ้าเราปลดล็อกเลเวล50นะแต่คือตอนนี้เลเวล27เองครับ ครับเรามาดูท่าแรกกันนะท่าแรกก็คือ Robotic Bludgeon นะครับ ดูกันเลย เหมือนเป็นการแบบว่าเป็นการแบบเอามือของมันเนี้ยมาทุบนะครับ มาตีนั่นเอง ท่าสองคือ Finger Missile ก็คือเป็น New Missile นะครับเราจะลองยิงกันเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย missile แบบโอ้โห missile ติดตาม missile แบบล็อกเป้าครับ ส่วนท่าสามครับก็คือ Defense Neo Barrier นั่นเองครับก็คือเป็น barrier เบเบ ก็คือเป็น เฮ้ย ได้ นี่เนี่ย เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลย นี่แน่ เนี่ยเอ้ยบินหนีกันดีกว่าโอ้ย บินหนี บอกแล้วนะเว้ย มาเอาคืนแน่ เนี่ยบินเฉียว เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีเอาคืนนะท้ายคลิปมีเอาคืนแน่ครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ มีการแก้แค้น ชื่ออะไรครับ สุดปัดนั่นเอง ว้าว ยูยูได้ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปแก้แค้นนะชื่อยูยูยูนี่นะผมจำเอาไว้เลย ครับ ยังจำไว้เนาะ ก็ ส่วนอันนี้นะครับท่าโจมตีที่สี่นะก็จะเป็น นี่ครับคือเรดเอ้ย คูเรนคูเรนนะครับไม่ใช่คูเรต Current Active Beam นะครับ ก็จะเป็นการยิงแบบเป็นสายฟ้าออกจากอกนั่นเองครับ นะครับ ส่วนท่าที่ห้าครับคือ all out attack นะครับ all out attack นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปรัวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็เมื่อกี้ได้เห็นเป็นเลเซอร์ที่ตาเนี่ยเป็นเลเซอร์แบบสีรุ้งนะครับแต่คือมันจะมีให้ไอ้นี่ครับคือมันจะเป็นท่า V ตรงนี้นะครับแต่คือมันต้องปลดล็อกถึงเลเวล50เนี่ยมันถึงจะเอาได้นะครับ แต่นี่คือเลเวล27เองไงเออ นะครับก็ส่วนอันนี้นะเป็น mechanical clone นะเป็นท่าร้องนะครับท่าแรก นะครับ ส่วนการร้องอันที่สองก็คือ cybernetic screech วันนี้มันท่านี่มันเอ้ยไม่มันไม่ใช่ท่า มันคือชื่อสัตว์ประหลาดในเกมดอนี่หว่า โอเคนะครับแล้วเราก็บินได้นะครับ ส่วนเมื่อกี้เราก็จะเห็นใช่ไหมว่า ตอนที่ผมใกล้ตายเมื่อกี้นะครับก็ ตอนที่เลือดใกล้หมดนะหัวมันจะระเบิด แต่ว่ามันจะแบบเหมือนเป็นแบบเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ เออ นั่นแหละ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ทีนี้ครับเราเหลือแค่ภารกิจอย่างเดียว ไม่ใช่การรีวิวตัวสุดท้ายเพราะนี่คือตัวสุดท้าย เพราะภารกิจสุดท้ายคือการ แก้แค้น ได้นะไอ้นั่นได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเลือกไคจูก่อนแล้วก็ไปจัดการมัน และไคจูที่ผมเลือกเนี่ย จะเป็นตัวที่เอามารีวิวรอบหน้าด้วย รอดูกันได้เลย มาดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรกัน โอเคนะเราจะมาลุ้นกันได้เลยนะว่า ตัวที่ผมเลือกนะตอนนี้คือตัวอะไรนะครับ มาที่โตเกียวเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปอยู่ที่โตเกียวหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันออกไปหรือยัง โอ้ มันยังอยู่ มันเพิ่งมาเล่นใหม่ด้วย อ่าฮะแกตายแน่ โอ้แหลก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 โอ้ ping โอ้โห ping เป็นโอ้โห โห ping เมื่อกี้พัน ping อ้าวมันคือนี่ โคตรเท่ นะครับได้มานานแล้วได้มาตั้งแต่ตอนที่อัปเดตใหม่ๆครับ นี่เลยตัวนี้เลย โอ้โห นะครับ ก็ตัวนี้จะมารีวิวรอบหน้าเลยนะ รอบหน้าจะรีวิวทั้งเซตไอ้นี่แล้วกันทั้งเซตไอ้นี่เลย อะไรของมันเนี่ย เอ้ยมินิล่าไม่เอา แล้วก็ รอบหน้านะครับก็จะเป็นการรีวิวแบบทั้งทุกตัวในก็อดซิลล่าซัดคองเลยนะครับ ซึ่งความจริงเคยไอ้นี่ไปรีวิวไอ้ก็อดซิลล่า2021แล้วอ่ะ แต่ว่าทีเนี้ยคองกับเมกะก็อดซิลล่ามันยังไม่มาไงครับ เฮ้ยไม่ใช่มันตามมานะเฮ้ย โอเคไม่ตามมานี่แหละ ผมไม่อยากทำร้ายมินิล่ามินิล่ามันน่ารักเกินไปอ่ะ แต่ภารกิจที่ต้องตามหาก็คือไอ้ก็อดซิลล่าตัวนั้นนั่นเองครับ ผมจะอยู่ไหน เฮ้ย อ๋อเจอมินิล่าและมินิล่าอีก ว่ามันน่าจะอยู่ที่ฟลอริดาเหมือนเดิม หรือไม่ก็ออกเกมแล้วโอเคมันยังไม่ออกดีแล้ว ยังไม่ออกดีแล้วมันน่าจะไปที่ฟลอริดามันน่าจะอยู่ที่ฟลอริดา หัวเราะกันเลย หวังว่าจะอยู่ที่ฟลอริดานะผมจะจัดการมัน นี่เจอแล้ว เย้ คุยนั่นเถอะแก การล้างแค้นได้เป็นการแบบเสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยไม่กล่าวหัวเราะหน่อยดิ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ภารกิจจบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คลิปนี้นะขอจบเป็นเท่านี้นะหลังจากที่เราก็แก้แค้นสำเร็จละ <laughs> นี่ไม่กล่าวหัวเราะอีกทีหนึ่งดิ นะครับ ก็มันก็คลิปนี้แหลกๆนิดนึงนะพอดีว่าคอมก็ไก่กาขึ้นทุกวันนะคอมมันฝรั่งทุกวันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บัญชีแค้นจะสำเร็จแล้ว บอก อีกการติดหนี้ของแกไปชดใช้ด้วยเงินไม่ได้ มันต้องชดใช้ด้วยการตายอย่างเดียว มันจะมีการปล่อย missile จรวดนำวิถีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวรอบหน้านะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไม่กะร้องหน่อยดิ ร้องเว้ยไม่ใช่ต่อยคนดู โอเคนะครับก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไม่กะวันนี้คนดูด้วย สวัสดีเว้ยไม่ใช่ต่อย